สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับข่าวคราวที่ทำให้คุณนั้นฟังอย่างไม่เครียดสบายๆมีมุกเฮฮาให้ได้อารมณ์ดีกันวันหยุดด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ตุลมาอีกแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
คุณปิยเกียรติบุญเรือง
มาอีกแล้ว ใช่ครับ
มาแทนอาจารย์จากซึ่งบินไปต่างประเทศนะคะ ทิ้งเราสองคนไปค่ะคุณตุลคะ
อ๋อเหรอครับ ครับ
โอ้
ฮันนีมูนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ก็เลย โอ้ยฮันนีมูนกับแฟนคลับเยอะมาก
อ๋อ
พาแฟนคลับไปเลยนะคะ
พาแฟนคลับไปเที่ยว
เลยไม่ได้เจอกันนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์ที่คุณตุลคุณปิยเกียรติจะมาแทนฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆด้วยยังไงก็ตาม
ครับ ครับ
ก็ทักทายกันมาได้เนาะเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ครับ
ที่ SMS ของเรานะคะ 4825118 ค่ะ แล้วก็ติดตามชมทาง Facebook Live ได้เลยตอนนี้เลยนะคะ ใครที่ทักทาย SMS ไม่ไหวเพราะอยู่ต่างประเทศ
อืม
ก็ทักทายมาทางเรียกว่า Facebook Live ได้
ใช่แล้วครับ
สัปดาห์ที่แล้วมีหลายประเทศเลย มีจีนมีทางด้านของมาเลก็มี
อืม ครับ
นะคะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกัน แล้วก็ยังดูเรารีรันได้อีกครั้งหนึ่งช่วงหลัง4 ทุ่มด้วยค่ะ
ในรายการนี่แหละครับ ล้อปมข่าว
ปมข่าว <laughs> ลืมพูดชื่อรายการแหมไม่ได้เลย ต้องพูดชื่อกันแล้วก็ย้ำกันทุกครั้งกับล้อปมข่าว ดูแล้วติดแฮชแท็กให้หน่อยนะคะล้อปมข่าวนะคะ
ใช่ครับ อืม ใช่แล้วครับ
new18 ติดแฮชแท็กกันให้ด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ
ก็จะได้เราจะได้เข้ากลับไปหาดูแล้วก็เอ๊ะมีอะไรน่าตลกน่าสนใจอะไรจะได้กลับมาติชมปรับปรุงรายการต่อไป
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะและที่สำคัญคือช่วงนี้เป็นช่วงหยุดสุดสัปดาห์
ครับ
3 วันนะคะเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
อืม ครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวให้เรานั้นได้พักผ่อนกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ก็คุณไม่ไปไหนแล้วฮะ
ก็ยังอยู่นี่แหละครับ
ยังอยู่นี่
ตามข่าวตลอดเลย
<laughs> ถูกต้องค่ะ
แล้วก็พบว่าวันนี้เราก็จะเริ่มต้นกันด้วยข่าวดี
ข่าวดีค่ะเป็นมงคลของชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องดีๆในวันแม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่ามีคำขวัญในวันแม่แห่งชาติซึ่งเป็นคำขวัญพระราชทาน
ครับ
มาฝากคุณผู้ชมค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะคะได้พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี 2560 ค่ะคุณผู้ชมสอนให้ลูกเรียนรู้สู้ปัญหาพัฒนาตัวด้วยตนจนเติบใหญ่เพราะคนแกร่งจะก้าวได้ยาวไกลเพื่อมาเป็นกำลังไทยให้แข็งแรง
อา
โอ้นี่ก็คือ
นี่เป็น คำขวัญของคุณแม่ทุกคน
ใช่ ค่ะที่เติบให้ลูกเนี่ยเติบใหญ่ด้วยกำลังของตัวเอง
อืม
ผลักดันลูกให้เติบใหญ่ด้วยความรู้ด้วยปัญญา
ครับ
คุณแม่ต้องมีความอดทนอย่างที่บอกไงคนเราเนี่ยแม่เนี่ยคลอดลูกมา 4-5 คน
ครับ
ลูกได้ดิบได้ดีหมดเลยแต่ว่าไม่มีใครสักคนกลับไปดูแม่นี่มันเรื่องเศร้านะแล้วก็เกิดขึ้นเรื่อยๆในสังคมไทยแบบนี้เราจะเห็นข่าวคราวเนาะ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
แม่โดนทิ้งเอาลูกไปไหนลูกก็ไปมีครอบครัวมีบ้านมีครอบครัวนานๆมาเยี่ยมทีแต่แม่อยู่คนเดียวอ่ะ
อืม ครับ
มันใช่ไหมอ่ะคุณปิยเกียรติ
นั่นน่ะสิครับตอนนี้ก็ เราให้เขาเข้าใจโลก
ใช่ค่ะ
นะครับตามคำขวัญที่ทรงพระราชทานลงมานะครับ
ใช่ค่ะ
สอนให้ลูกเรียนรู้สู้ปัญหาพอเขาเข้าใจเรื่องของปัญหาเรื่องของสถานการณ์ต่างๆแล้วเอามาปรับใช้
อืม อืม
ต่อไปเนี่ยเขาก็จะได้เป็นคนที่รู้จักคิด
อืมใช่
รู้จักนึกถึงคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปฏิบัติตนเนี่ยให้กลายเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
ถูกต้องค่ะที่สำคัญนะคะพระองค์ท่านก็อยากให้ทุกคนนั้นได้เติบใหญ่เพื่อจะเป็นกำลังไทยก็คือเป็นกำลังให้ประเทศชาติได้พัฒนานั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็ถือว่าเราเริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆแบบนี้แล้วก็ต่อด้วยเรื่องดีๆอีกก็ต้องชื่นชมนะตอนนี้เราบอกว่าเวลาข่าวร้ายนี่มักจะโดนแชร์กันเยอะไม่ได้รับการแชร์ได้รับการแชร์เยอะแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วข่าวดีเนี่ยแชร์กันน้อยแต่กรณีนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีที่เราต้องช่วยกันแชร์กับการทำดีของพี่คนนี้เขา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องเสียงดังๆ
พี่สุมน
ต้อง <laughs> นะฮะ
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือต้องตบมือให้จริงๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับเป็นกำลังสำคัญของชาติ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนคุณก็สามารถเป็นกำลังของชาติได้
ใช่ค่ะ
คุณจะเป็นหมอจะเป็นพยาบาลจะเป็นตำรวจจะเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนายแบบ
ประกาศข่าว โอ้จ้า ฮะ
<laughs> ก็สามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติได้เช่นเดียวกัน
ได้ ได้ค่ะ
เช่นเดียวกับกระเป๋ารถเมล์
ค่ะ
คุณพี่สุมนมะธิดุล
ค่ะ
อายุ50 ปีนะครับกระเป๋ารถเมล์สายปอคนนี้
ค่ะ ค่ะ
ปอ511เห็นบอกอยู่แถวนี้นะ
คุณพี่สุมนมหิดลใช่อยู่แถวนี้ปากน้ำ
ปากน้ำ นะครับเป็นสายปากน้ำนี่แหละครับปรากฏว่าเก็บกระเป๋าเป้ที่มีเงินสดได้
นะคะ ใช่
1,100,000 บาทคุณสัตกมล
1,120,000 บาท
ถ้าเป็นเราลองคิดดูก่อนนะ
เออ
สมมติ ไม่มีใครเห็นนะ
เออ
อยู่ๆเฮ้ยเจอเป้เราทำไงก่อน
เออ เราทำไง
ระเบิดหรือเปล่า
เราก็ต้องถอยมากันเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ต้องถอยก่อน ลองเอาไม้เขี่ยๆดูนะฮะถ้าเกิดว่าเฮ้ยยังนิ่งฟังนาฬิกาเสียงไม่มีติ๊กตอกติ๊กตอก
เออเออ ดิฉันไม่เอานะดิฉันจะไม่อย่างนั้นดิฉันวิ่งก่อนเลย
ลองเปิดดู จะไม่ฟังเอาวิ่งก่อนเลยเหรอฮะ
ขอไปเอาอยู่ไกลๆต้องบอกทุกคนว่าทุกคนออกห่างเพราะว่าเป็นวัตถุต้องสงสัย
ใช่ ใช่ครับแต่ของพี่สุมนเนี่ยด้วยภาระหน้าที่
ค่ะ
ก็ต้องไปเปิดดูแล้วปรากฏโอ้โห
แต่คุณพี่เขา ก็ชะล่าใจนะโอ้
ต้องใจเด็ดเนาะ นะไปเปิดดูก่อนเฮ้ยเผื่อจะเป็นอะไรตุ้มตามขึ้นมา
ถ้าเกิดมันตุ้มตามทำไงอ่ะ
แต่นี่คือ
เงิน
เงินสดเป็นฟ่อนๆน่ะ
โอ้
คุณจักรมลคิดดูถ้าเป็นเงินสดล้านกว่าบาทเนี่ยเยอะนะ
หลายมัดอยู่นะ
ก็คืออย่างน้อยเนี่ยมัดละแสนถูกไหมถ้าเป็นแบงค์พันก็มัดละแสนแล้วก็
เออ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 
11มัด
เออ
กองอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นเราเนี่ย
เราต้องมีหัวขึ้นมาแล้ว
จิตใจฝ่ายต่ำขึ้นมาก่อน
จะมีเขามาแล้ว
ถูกไหม
ฉันอยากได้ฉันอยากเป็นเจ้าของ
ฝั่งมานี่แบบเฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
โอ้ใช่ใช่
ถูกไหมอย่างมากเนี่ย รู้กันกี่คน2 คนกับคนขับนะถูกไหมเฮ้ยพี่
ของคนกับคนขับ เพราะ คนนั่งรถเมล์อื่นเขาก็ไม่ได้สนใจไงอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่สนใจถูกต้องไหม
จริง ถูกไหมฮะพี่เราแบ่งกันคนละ 550,000 เฮ้ยสบายนะนี่พี่สุมนเนี่ย
อืม อืม
พี่น้อยว่าหนี้มีไหม
มีสิ
หนี้ก็ต้องมีถูกไหมคนหาเช้ากินค่ำครอบครัวก็ต้องเลี้ยงภาระก็ต้องมี
ครอบครัวก็ต้องเลี้ยง แต่พี่สุมนบอกว่าแม่บอกเลยนะมาทำงานเกี่ยวกับเงินกับรถเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์อย่าไปเอาของคนอื่น
ว่า ครับ
คุณแม่เขาบอกเขาจำคำคุณแม่แล้วเขาก็บอกว่าเขาถึงไม่ทำ
ครับ
นั่นเป็นความดีในจิตใจ
จิตใจฝ่ายดีเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
คิดมาก่อนปึ้ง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 โผล่มาเลยว่า
ต้องเอาไปคืน
แล้ว เงินล้านกว่าบาทเนี่ยถ้า เป็นของเราอะ
อืม
แล้วทำหายเนี่ย
อืม
เราก็เดือดร้อน
ก็มันมีข่าวที่ลาวเห็นไหมผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ถอนเงินมาเป็นล้านจะไปซื้อรถปรากฏโดนเงินฉกรถเขาเรียกโจรอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ฉกไปต่อหน้านั่งร้องไห้เลยนั่นก็มีกรณีหนึ่งแล้วอย่างเขาใช่ไหม
อืม ครับ
เงินล้านมันมีค่ากับทุกคนจริงๆ
ถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวย
เออ ถูกต้องค่ะ
เงินล้านหายใครก็ต้องเดือดร้อนก็ต้องลำบากนะฮะ
เสียดาย มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาต้องหอบมาขนาดนี้
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีจริงๆ
แล้วก็มีจริงๆนะครับปรากฏว่าเจ้าของเงินล้านกว่าบาทเนี่ย
อืม เป็นหมอสูตินรีเวช
เป็นหมอสูอ่ะ
เป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้หญิงนะหมอสูติคิดว่าอย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย ผู้ชายก็ได้นะปรากฏว่าก็
ค่ะ
ทางพี่สุมนเนี่ยก็เอาไปแจ้งต้นสังกัดว่า
อืม ค่ะ
เราพบเงินซึ่งก็จริงๆก็เป็นหน้าที่ของกระเป๋ารถเมล์ทุกคน
ค่ะ ที่ต้องนำอะไรมา
ที่ต้องนำของผู้โดยสารมาคืน
เออเออ
ถูกไหมฮะก็ปรากฏเจอตัวจริงๆเป็นหมอสูนะครับอายุอานามก็พอสมควรแล้ว
เออ คือเขาเนี่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเลยที่ท่ารถแล้วก็เหมือนกับว่าจะมาถามว่ามีใครอันนี้ไว้หรือเปล่า
มีหรือเปล่า
แล้วเขาบอกว่าดูได้จากไหน
ครับ
ดูได้จากตั๋วรถเมล์นะคะถ้าเกิด
อืม
หมอคนนี้ไม่มีตั๋วรถเมล์ในเที่ยวนั้นมาแสดงเนี่ย
ครับ
ก็แสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไงแต่ปรากฏว่าใช่
ใช่ ดังนั้นขึ้นรถเมล์เนี่ยอย่าแป๊บ
เก็บตั๋วนะต้องเก็บตั๋วนะคะ
ซุกไว้ตรงเบาะอะไรก็ไม่รู้
อย่า
ไม่ได้นะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อฉุกเฉินแบบนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็ได้คืนจนได้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่หมอสูคนนี้ก็เลยมอบสินน้ำใจให้กับพี่สุมน
เป็นขนมขบเคี้ยว
เป็นขนมก๊อบแก๊บ2ถุง
ไปให้ลูก
ถุงหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าถุงละ5บาทหรือว่าถุงใหญ่20 บาท
อาจจะ 20ก็ได้
แต่ทีนี้
มันก็มีโลกดราม่า
พออย่างเงี้ยเฮ้ยเก็บเงินได้ล้านกว่าบาท
ทุกคนถามไง เป็นหมอด้วย
อ่ะ เราแทนเมื่อกี้เราแทนตัวเองเป็นพี่สุมนเราแทนเราว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินล้านกว่าบาทแล้วเราทำหายอ่ะ
อืม อืม
เราใจแป้วอ่ะมีคนเก็บได้เราจะให้ขนมก๊อบแก๊บ2ถุงไหม
อืม เราก็ไม่นะ
ถูกไหมฮะ
เราต้องมีสินน้ำใจนะ
อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าพี่คนนี้เป็นคนดี
เออ ถูกต้อง
อย่างใดแล้วเราก็ช่วยเหลือเรายามเดือดร้อน
แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวก็คือมีพี่สุมนใช่ไหมคะ
ถูกไหมฮะ แล้วก็พี่
อีกคนหนึ่งก็คือคนขับอีกคนหนึ่งก็คือปุณณวิทย์
คนขับอีกคนนึง ครับ
คุณปุณณวิทย์ฉลองเนตรสดใสพนักงานขับรถด้วยแล้วที่คนจะลืมไม่ได้คือนายท่านะคุณปิยเกียรติเพราะว่านายท่าเนี่ยคือพี่สุมนกับคนขับบอกว่าไม่ได้เปิดกระเป๋า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปให้นายท่าเปิดดูเอาตายแล้วเป็นเงิน
อืม ครับ
อ้าวทำยังไงดีก็เลยไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนว่าเก็บกระเป๋าเงินได้เนี่ย
ครับ
แล้วก็เจ้าของก็มาพอดีก็เลยไปโรงพักด้วยกัน
อืม ครับ
ไปให้เป็นหลักฐานว่าเอานี่เงินคืนคุณนะมีหลักฐานเรียบร้อยคือนายท่าเนี่ยเป็นคนจัดการที่จริงอ่ะต้อง 3คนนะที่ยกย่องเนี่ยแต่เผอิญเราไม่รู้ชื่อนายท่าไงต้องขอยกย่องนายท่าด้วยนะคะที่มีความซื่อสัตย์
คืนคนนี้อะไรยังไงนะ อา ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วปรากฏว่าก็มีการมอบใช่ไหมขสมก.เขาก็มอบเรื่องของเกียรติบัตรเนี่ยให้ค่ะเนี่ยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพก็มอบให้
อา ใช่ครับ
3คนเลยแต่ว่ายังไงนะดราม่ามันอยู่ตรงไหน
อืมครับ แต่ทีนี้ก็อย่างงี้แหละครับคนก็บ่นว่าเฮ้ยเขาเก็บเงินได้คืนเป็นล้านเนี่ยให้ขนม2ถุงอะมันได้ที่ไหนเหรอ
ดิฉันก็แอบ Twitter เหมือนกันแอบทวิตว่า
เหรอครับ
<laughs> อะไรอย่างนี้เพราะว่า
ทำไมมัน
จริงๆ
อะไรกันขนาดนั้น
จริงๆคนเหล่านี้เขาบอกว่า น่าจะมีสิทธิ์ได้ตามกฎหมายในการเก็บของได้ส่วนแบ่งมันมีกฎหมายอยู่
ใช่ มีกฎหมายอยู่ก็คืออย่างน้อยเนี่ย
ใช่ไหมคะ
10% สามารถที่จะเรียกร้องได้ 10% ก็แสนกว่าบาทถูกไหมครับ
แต่พี่เขาไม่เรียกร้องไง
ก็เยอะ แต่พี่สุมนบอกว่า
ทำดีไม่หวังผล
เขาก็คงคิดว่าคนที่เบิกเงินไปเนี่ยน่าจะเอาไปใช้หนี้หรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันก็จริงใช่ไหม
ซึ่งก็เป็นจริงๆหลังจากที่คุณหมอคนนี้บอกว่าโดนด่าเละเทะไม่มีที่ยืนแล้วในโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะ
เละ ในโลก แล้วแถมแบบจะมีผลกระทบต่ออาชีพด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับคุณหมอท่านนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมบอกว่าตัวเองเนี่ยที่สามารถให้พี่สุมนได้แค่ขนมก๊อบแก๊บ2ถุงเพราะตัวเองเดือดร้อน
ค่ะ มีหนี้สิน
แล้วก็กำลังจะเอาเงินจำนวนนี้ ไปมอบไปใช้หนี้เขา
เป็นหนี้สินบอกว่ามากกว่านี้ด้วยซ้ำไปแล้วบอกว่าหลังจากเงินก้อนนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไงแสดงว่าหนักมากเหมือนกัน
ก็ต้องไปหาต่อแล้วก็โทรศัพท์ไปขอโทษพี่สุมนคนนี้อีกครั้งหนึ่งบอกว่า
เขาขอโทษเอง
ผมไม่มีให้จริงๆแต่ยังไงเนี่ยผมขอซาบซึ้งในน้ำใจพี่สุมนก็บอก ดิฉันเข้าใจและดิฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้รับสิ่งตอบแทนใดๆเพราะยังไงก็ตามเนี่ยคนทำดีแบบนี้อย่างน้อยสิ่งตอบแทนก็จะเกิดขึ้นในจิตใจ
แน่นอนค่ะ
และเราก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆให้กับพี่สุมนเนี่ยเต็มไปหมดเลยในชีวิตพี่สุมน
พี่สุมนไม่ต้องห่วงคนจะต้องไปทักพี่สุมนไปยิ้มไปจำพี่สุมนได้กับสังคมที่ตอนนี้ทุกคนก็ช่วยกันแชร์เรื่องพี่อยู่แล้วนะคะพี่สุมนคุณเป็นฮีโร่หรือเป็นนางเอกในหัวใจคนไทยทุกคนเลยก็ว่าได้
ครับ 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 ใช่ครับและเรื่องราวดีๆก็ปรากฏขึ้นทันทีเมื่อมีอดีตอาจารย์ของจุฬาท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่
รองศาสตราจารย์ดร.ธีรพรวีระถาวร อาจารย์วีรพรเนี่ยท่านเป็นผู้ที่พอมีฐานะบ้างท่านก็รู้สึกว่าคนดีแบบนี้
ค่ะ ต้องได้รับ
ควรจะได้รับการยกย่อง
ตอบแทนด้วย
ถึงแม้ว่า คุณหมอไม่มีสตุ้งสตังค์
ก็ช่วยเลย
อาจารย์บอกมีดังนั้นเนี่ยอาจารย์ธีรพรบอกว่าขอมอบเงินจำนวน 5,000 บาทให้กับพี่สุมนแล้วก็อีก
ค่ะ ค่ะ
5,000 บาทให้กับพี่กระเป๋ารถเมล์
ไม่ใช่พี่คนขับ
ใช่ใช่พี่คนขับใช่ครับก็เอาไปมอบให้แล้ว
แต่ว่า คุณอาจารย์คะอาจารย์ให้กับนายท่าด้วยดี
ครับ
<laughs> นายท่าก็ทำดีนะ
<laughs>
ลืมหลายคนอาจจะลืมไง
เอานะถ้าอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้ เข้ามาตามตำแหน่งละอะไรเงี้ยทำหน้าที่แต่เราก็ชื่นชมทุกท่าน
แต่ดิฉันก็ชื่นชมนายท่าไง ก็ชื่นชมนายท่าก็ถือว่า happy ending เนาะ happy ending เพราะว่าพี่สุมนก็เรียกว่าทำดีด้วยใจดังแล้วก็คนยกย่องแล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาก็คืออาจารย์คนนี้ใจดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาให้รางวัลแทนคุณหมอไปนะคะ
นี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงแรกแต่ช่วง2ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกนะครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันต่อไปในล้อปมข่าวช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ สักครู่ค่ะ กลับมา ล้อปมข่าวช่วงที่2กับเรา2คนนะคะคุณปิยเกียรติแล้วก็ดิฉันสัตตกมลค่ะเมื่อกี้เราบอกว่าเราทิ้งท้ายว่าเรามีเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาฝากกันก็คือเรื่องของรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ครับ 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 มาหาหรือยังล่ะเธอเนี่ย
อย่างนี้นู่นปี66แต่มันก็เป็นการจุดประกายนะเพราะว่าเดี๋ยวสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเนี่ยจะออกมาเต็มหมดแล้วก็รวมถึงสายสีม่วงด้วยนะคะที่
ใช่ครับ อะไรต่อไม่อะไรเนี่ย อา ใช่ครับ
จะเป็นการเขาเรียกว่าเชื่อมกันระหว่างเตาปูนและข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาถึงราชบูรณะเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ ครับ
รถไฟฟ้าจากเตาปูนมาถึงราชบูรณะเป็นสายสีม่วงนั่นเองค่ะซึ่งจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าข้ามถิ่นมาโดยไม่ต้องเรียกว่ารถติดแล้ว
ครับ ใช่แล้ว
แล้วก็มีสถานีอย่างนี้นะคุณปิยเกียรติ
ครับ
ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยบนดินด้วยนะคะระยะทางใน
โอ้ อา
23.6 กิโลเมตรนะคะแล้วก็มีวิ่งใต้ดินเนี่ย
ครับ
12.6 กิโลเมตรแล้วก็วิ่งทางยกระดับอีก
ครับ
11 กิโลเมตรรวมเป็น 17 สถานีโอ้โหสนุกสนานอีกหน่อยแต่ว่านี่มันปีไหน 60 เริ่มสร้างปี 61 ปี
อ๋อ นี่จะเริ่มเมื่อไหร่ไม่รู้ ครับ
61 สร้าง
เราแก่พอดีตอนนั้นก็คือขึ้นบันไดเลื่อนเอายังเหรอครับ
เอ้ยยังสดชื่นค่ะ
ยังสดชื่นอยู่นะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือที่จอดรถทุกสถานีจะใหญ่มาก
อ๋อครับ
รองรับการจอดรถของประชาชนที่ใช้บริการ
ครับเอาล่ะแต่ผมมีข่าวดีในระยะเวลาอันใกล้
อะไรคะ
วันที่ 11 สิงหาคมนี้ชาวบางใหญ่ทั้งหลายที่ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็ไปต้องไปสิ้นสุดที่เตาปูนแล้วก็ต้องไปต่อมอเตอร์ไซค์หรือไปต่ออะไรเพื่อที่จะไปบางซื่อ
ค่ะ ค่ะ เขาไม่ต้องแล้วใช่ไหม
วันที่ 11 สิงหาคมจะเชื่อมต่อกันแล้ว
โอ้ยดีใจมากจะคงจะมีคนใช้บริการมากขึ้นนะ
อา ใช่แล้วนะครับสายสีน้ำเงิน
ค่ะ
จะไปเริ่มต้นจากบางซื่อ
ค่ะ
ขยับมาที่เตาปูน นะครับแปลว่าจากบางใหญ่ปุ๊บลงเตาปูนแล้วก็เปลี่ยนสถานีเหมือนสยามอะครับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งขึ้นจากเตาปูนไปต่อเข้าศูนย์วัฒนธรรมลาดพร้าวอะไรต่อไปได้เลย
อ๋อค่ะ เป็นค่ะ อะไรได้หมดเลยโอ้มีความสุข
นะครับ
แล้วก็แสดงว่าเราจะได้มีการเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้วอันนี้ก่อนเลยนี่เราได้ใช้ก่อนเลยนะคะ
ใช่แล้ว 11 สิงหาคมนี้
ค่ะ และที่สำคัญคือรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าพร้อมกันทุกสายเนี่ยประชาชนจากต่างจังหวัดหรือปริมณฑลใกล้ๆเนี่ยคุณไม่ต้องเอารถเข้ามาในกรุงเทพไปติดอีกหน่อยมันจะเชื่อมโยงการขนส่งการจราจรคมนาคมเนี่ย
ครับ อืม ใช่ครับ
ทั่วเลยเพราะว่าต่างจังหวัดก็มีรถถนนเรียกรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ใช่ครับ
มีรถไฟรางคู่
ครับ
มีเรื่องของถนนสี่เลน
อืม
คือทุกอย่างพร้อมมอเตอร์เวย์ไปหมดแล้วแต่ว่ารอเวลานิดหนึ่งให้โครงการทุกอย่างเนี่ยมันสำเร็จแล้วคุณจะเห็นภาพรวมว่าการคมนาคมของเราจะสะดวกมากๆเลย
ครับ อดทนอีกนิดนึง
ถูกต้องค่ะ
อดทนคานตกใส่รถนิดนึง
เออจะดี
อดทนอุปกรณ์ตกร่วงใส่รถเรานิดนึง
ไม่เอารถดิฉันนะ
อีกแป๊บเดียว ไม่ <laughs> ไม่อยากได้รถใหม่แล้วฮะ <laughs>
แล้วก็คือ ไม่ เป็นไร อ่ะคือกลัวว่าชีวิตจะเอาว่าชีวิตก่อนดีกว่าไหม
ครับครับ
คือต้องระมัดระวังกันอย่างก็เป็นอะไรนะสายในที่ขึ้นชื่อนะ
อา โอ้โฮหลายสายหลายสายแต่สีเขียวใช่ทางตรงนู้นน่ะโอ้เยอะแยะไปหมดใช่ครับ
สายสีแดง ก็โดนเหมือนกัน แล้วก็ระมัดระวังกันเหมือนกันนะคะก็ขอเตือนนิดนึงไม่งั้น
ใช่ครับ อืม
เขาเรียกว่าอาชีพชีวิตประชาชน
ครับสำคัญที่สุดนะ
มันสำคัญที่สุดค่ะ
ครับอา
พอพูดถึงชีวิตสำคัญนี่มันก็เป็นเรื่องเศร้าโอ้โหปรับอารมณ์แทบไม่ทัน
มาเรื่องต่อไปเป็นเรื่องเศร้า อืม ครับ กรณีของน้องนิวนะครับเด็กนักเรียนชั้นม.5 ที่ปวดท้องแล้วก็ปรากฏว่าไปเข้าโรงพยาบาลประจำอำเภอ
ค่ะ อย่างหนัก ใช่ค่ะ
หมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ปกติ
ไม่ไหว
ไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
พระจอมเกล้าเพชรบุรี
น้องปวดท้องมากนะครับคุณหมอฉีดยาแก้ปวดอย่างรุนแรง
ให้แล้ว
แบบที่เป็นยาเสพติดอะให้แล้วแล้วก็ให้นอนบนเตียงแต่น้องบอกนอนบนเตียงไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ขอนั่งบนรถเข็นแล้วก็ลุกขึ้นไปกระสับกระส่ายระหว่างนั้นเนี่ยหมอก็พยายามจะตรวจสอบว่าเอ๊ะน้องเป็นอะไรระหว่างที่น้องกำลังจะตรวจสอบอยู่เนี่ยปรากฏช็อกแล้วก็ล้มตึ้งไปเลย
เออ เออ น้องช็อก
ญาติที่ไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงมือหมอตั้ง2โรงพยาบาลแล้ว
แล้วทำไมไม่มีการตรวจ
สุดท้ายน้องช็อกปั๊มหัวใจขึ้นมารอบที่2ไปอีกแล้วก็เสียชีวิต
ใช่
ระยะเวลาเนี่ยแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองในการปวด
ปรากฏว่า แต่มันปวดมากไง
มันปวดมาก
เพราะฉะนั้นต้องเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าปวดขนาดนี้นี่ต้องฉุกเฉินอย่าง สุดๆแล้วจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าเส้นเลือดใหญ่พอมันแตกในกระเพาะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
แล้วก็โรคนี้ก็บอกเป็นโรคอันตรายที่เกิดขึ้น
ใช่
200,000 คนต่อ1คนถ้าเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสรอดชีวิตน้อยมาก
ก็คือมันเป็นโรคที่อาจจะทำให้ เกิดความเสียชีวิตในฉับพลันได้ใช่ไหม
ครับ ทีนี้สถานการณ์ในโซเชียลก็คือพอญาติเห็นน้องลุกนั่งลุกนั่งปวดท้องแล้วก็ยังไม่ได้รับการรักษาก็ถ่ายคลิปปั้ง
ถ่ายคลิปเลย
พอน้องเสียชีวิตปึ้ง
ถ่ายอีก
เอาไปลง
โอ้โหคราวนี้
พอเอาไปลงเนี่ยคนก็ด่าหมอด่าพยาบาลกระจายเลยปล่อยเด็กตายได้ยังไง
ใช่ โดยเฉพาะพยาบาลที่เรียกว่าได้รับผลกระทบเพราะว่าเขาเห็นหน้าในโลกโซเชียลแล้วก็ทุกคนพอไปโรงพยาบาลก็ไปจ้องหน้าแล้วไปแบบทุบซิบซิบอะไรอย่างประมาณนี้ทำให้เกิดความท้อแท้ในการปฏิบัติงาน
โอ้โห ใช่ครับ ครับ ถ้าเกิดว่ากรณีนี้เกิดขึ้น 10 ปีก่อน
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอน้องเสียชีวิตปุ๊บคุณไม่มีโซเชียลนะ
ค่ะ
คุณหมอก็จะมาบอกกับญาติก่อนว่าญาติครับเสียใจด้วยที่น้องเสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิต
เราทำเต็มที่แล้วเพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการเป็นแบบนี้1
อ่า
2 3 4
ค่ะ
ญาติก็จะเข้าใจแล้วก็จะกลับไปก็แบบเข้าใจหมอแต่ทีเนี้ยพอมีโซเชียลปุ๊บหมอยังไม่ทันอธิบายเลยญาติเอาลงก่อน
อืม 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 อืม
ลงโซเชียลปุ๊บคนด่าหมอกระจาย
กระหน่ำกันเลย
นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในโซเชียล
ค่ะคือต่อไปเนี่ยก็แล้วมันก็จะมีดราม่าตามมานะว่าตอนนี้ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้คนไข้ไปรอนานไม่เคยมาตรวจรักษาเลยแล้วก็มีดราม่าฝั่งหมอพยาบาลอีกว่าให้เห็นใจมากโอ้โหคนไข้เยอะแยะคือกลายเป็นลูกโซ่ไปเลยตอนนี้เป็นเหมือนแชร์ลูกโซ่เลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อย่างนั้นเลยนี่แสดงว่าเล่นบ่อยนึกถึงแสง
เออ ไม่ เป็นแชร์ลูกโซ่ <laughs> ไม่แล้วพออย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าผู้พยาบาลกับหมอเขาก็น้อยใจแล้วก็จะออกมาเผยแพร่ว่าโอ้ปัจจุบันนี้นะพยาบาลกับหมอก็ลาออกจากของภาครัฐเยอะไปอยู่เอกชนกันซะเยอะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ เพราะงานก็หนักมาก
ใช่ใช่
ถามว่าเอ๊ะน้องเนี่ยมีโอกาสรอดได้ไหมถ้าอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบพร้อม
ดีไหม อืมอืมอืม
อาจจะรอดก็ได้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่โรงพยาบาลนั้นเพราะโรงพยาบาลนั้นไม่มีอุปกรณ์ผ่าช่องท้องแบบนั้นแบบเร่งด่วน
ค่ะ มันคือแบบด่วนเลยอืมอืม
ใช่ครับต้องมีอุปกรณ์ครบพร้อมกันนั้นเป็นโรงพยาบาลใหญ่กว่านั้น
อืมอืมค่ะ
ดังนั้น พอน้องถึงโรงพยาบาล ดังกล่าวเนี่ย
ค่ะ
โอกาสเสียชีวิตจึงมาก
จึงมากใช่ใช่
นะครับดังนั้นก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เข้าใจคุณหมอคุณพยาบาลและคุณหมอคุณพยาบาลก็ต้องเข้าใจ
คนไข้ด้วย
คนไข้นะเพราะญาติเขาตายทั้งคนอ่ะเขาจะแบบไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก็ผลิตใหม่
มันไม่ใช่สิ้นี่น้องอายุ15ใช่ไหม
ไม่ได ถูกไหมฮะ
แล้วกำลังโตอ่ะ
เป็นใครก็ต้องเสียใจ
แล้วพี่ญาติเขาพี่สาวเห็นก่อนหน้าต่อตาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้นะ
ฟ้องได้
ก็ไปดำเนินคดีกันหรือว่าไปต่อสู้กันในชั้นศาลก็แล้วกันเพราะว่าญาติคนไข้มีสิทธิ์ฟ้องร้องแต่เห็นเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ฟ้องแล้วเขาเป็นอุทาหรณ์
ใช่ครับ ครับ
แต่ถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้ค่ะ
ฟ้องได้ครับ
นะคะเป็นกรณีที่อาจจะเป็นเคสที่ต้องเรียนรู้กันก็ได้อันนี้เราไม่ได้พูดให้ยุนะเพียงแต่ว่าถ้าจะต้องทำตามกฎหมายอย่างถูกต้องก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นบทคือทุกทีที่ฉันจะเห็นอย่างนี้คุณแพทย์คุณหมอเนี่ยคุณพยาบาลจะต้องออกมาว่าโอ๊ยไม่อยากจะทำแล้วเพราะทำแล้วก็ทำตายแล้วก็เป็นเรื่องทุกทีแต่บางทีมันก็เกิดจากความประมาทจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เคสนี้นะเกิดจากความประมาทไม่ดูแลทำให้เขาเนี่ยคลอดลูกตายมาหลายรายแล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าคนจนๆเขาก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องอ่ะใช่ไหมคะแต่ถามว่า
ใช่ฮะ
เขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องแล้วเอาเรื่องนี้มาให้สังคมรับรู้ไหมมีสิทธิ์เพราะว่าไม่ใช่ว่าแพทย์พยาบาลทุกคนจะแบบทำงานแล้วสมบูรณ์เสมอไป
ครับ
บางคนก็ทำผิดพลาดเลินเล่อได้เหมือนกัน
และมองอีกด้านหนึ่งคุณจักรมลนะฮะก็คือหมอกับพยาบาลเนี่ยก็รับทั้งผิดรับทั้งชอบนะ
ค่ะ อืม
หมอเป็นอาชีพเดียวที่เวลาเราเข้าไปหาเนี่ยเราจ่ายตังค์นะ
ค่ะ อ่า
สวัสดีครับคุณหมอถูกไหมบางทีคุณตา
เออ เออต้องมากราบ
หมอเนี่ยอายุ 30 20 กว่าเนี่ยสวัสดีครับคือเราไหว้หมอได้อย่างสนิทใจเพราะว่า
ใช่
นี่คือคนที่เราฝากชีวิตไว้กับเขา
ชีวิตไว้ค่ะ
คุณพยาบาลตอนเราเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ดุมาก
ดิฉันเจอค่ะ
ถูกไหม
ดิฉันเจอหมอดิฉันก็เจอ
นะ ครับ
ดุค่ะ
ครับ
คือก็รอใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วเราก็รอเพื่อจะรักษาแล้วพอเข้าไปในห้องหมอฟัน
ครับ
พอแบบดิฉันเนี่ยเลือดกบปากอ่ะ
ครับ
ดุเลือดกบปากเอาออกมาเดี๋ยวนี้
อ่ะเลือดเราไหลเองถูกไหมฮะ
หมอดุ ก็เมื่อก็คือถอนฟันหรืออะไรนั่นแล้วเลือดมันไม่หยุดไงคะแต่เรากลับโดนดุอะค่ะเออ
ครับ นั่นในสมัยก่อนนะแต่ว่าตอนนี้คนก็เข้าใจว่าเอาล่ะเราก็เข้ามารับบริการ
เออ และที่สำคัญคือคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าที่เขามาจากต่างจังหวัดจาก ต่างอำเภอ
ครับ
มาโรงพยาบาลรัฐมารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเขารอครึ่งวันยังไม่ได้ตรวจเนี่ย
อืม ครับ ครับ
คุณพยาบาลคุณหมอก็ต้องเห็นใจเขานะเขาแก่มากแล้วอะ
ใช่ครับ
สุขภาพก็ไม่ค่อยดี
อืม
การพูดจาถึงแม้ว่าเข้าใจว่าคนเยอะแต่พูดจาดีๆไปทำไมอะทำไมต้องไปเปรียบเทียบว่าโรงพยาบาลเอกชนพูดจาดีดีทุกคนพูดจากับคนไข้ดีมากแต่โรงพยาบาลรัฐนี่เกือบทุกโรงพยาบาลที่
ครับ
แวดแวดใส่คนไข้เนี่ยมัน
ตา ยืนตรงนั้นทำไมมาทางนี้หมอรอทางนี้เนี่ย
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ถูกไหมฮะ
มันจริงนะมันเกิดขึ้นจริงๆอันนี้ต้องยอมรับ
เราก็เคยเจอ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเราทั้งฝั่งคนไข้
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งหมอพยาบาล
ค่ะ
คนไข้ก็ เวลาพยาบาลบอกอะไรหมอบอกอะไรก็ทำตามหน่อยเพราะว่ารู้ว่าคนไข้เขาเยอะ
อา ค่ะ
ใช่ไหมถูกไหมฮะกับการที่จะมาดูแลคนแต่ละคนเนี่ยให้เรียบร้อยอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ช่วยตัวเองบางส่วนแต่หมอพยาบาลก็ต้องเข้าใจบางที
ค่ะ ใช่
คุณตามารอตั้งแต่ตีสี่
อืม อืม
ตาเป็นไรอ่ะโอเคไปรับยาเอ้า
อืม
ยังไม่จับตัวสักครั้งหนึ่งเลย
ยังไม่จัดตัวสักครั้งเลย
ตาก็เสียใจ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญกระทรวงเองก็ต้องเห็นความสำคัญว่าบุคลากรแพทย์พยาบาลไม่พอจะต้องมีการจัดการอย่างไรไปดูโรงพยาบาลใหญ่ๆประจำจังหวัดว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เข้าไปเสริมเพื่อจะให้การบริการให้กับประชาชนนั้นทั่วถึงไม่ใช่ว่ามาอารมณ์เสียใส่กันแบบนี้นะ
นะฮะ ครับ ครับ ใช่ครับตอนนี้ขาดแคลนกันอยู่ 36,000 อัตรา
นั่นน่ะสิคะ
ทั่วประเทศทั้งหมอและทั้งพยาบาล
แล้วทำไมไม่รับล่ะคะ งงค่ะ
นั่นนะฮะ ครับ
<laughs> เอาล่ะก็เป็นเรื่องที่เราเป็นประชาชนแล้วก็สะท้อนไปนะคะเราไม่ได้มาโจมตีใครแต่ประการใดก็ฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันโอ้โหวันนี้ได้เนื้อ
ฝากไว้นะ ครับ ครับ ได้เนื้อได้น้ำทั้งนั้นเลย
มากเลย หมดเวลาแล้วนะคะล้อปมข่าวขอบคุณสำหรับการส่ง SMS แล้วก็ติดตามเราสองคนนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมกับคุณปิยเกียรติดิฉันสัตตกมลเที่ยงครึ่งนิว18ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ